ราคาดีดี <laughs> แต่ว่าบ่มียางขายงวดนี้ยายคิดว่าสิฮอด36อยู่เนาะค่ะยายคิดว่า มันเป็นความรู้สึกจั่งใดล่ะ เป็นหยังเขาคือจั่งมาสวมหน้ากากใส่เฮาแท้จั่งซี้ ขอบคุณมากๆนะคะว่าน่ะ สะเทือนสะเทือน ประมาณว่า ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮามาถึงป่านนี้แล้วเฮา ที่ขอบคุณนะคะคุณนายกลับถึงบ้านแล้วหรือ มื้อนี้บ่มาเนาะหลานชายมายามพอดีมื้อนี้ ความรู้สึกเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่ถามดอก คือก็รู้ค่ะ ประมาณว่าถ้าเขาบ่เบื่อเฮาเขาก็บ่หนี <laughs> รับไว้ก็บ่รู้สิได้ไปบ่เนาะค่ะ เพราะว่ามื้อแลงรู้สึกว่าสิเป็นวันพระ แต่เก่าวันพระฝนมักตก ก็มีแบบนั้นก็มีค่ะยายน้อง แต่ว่าแบบเทเฮาแบบ <laughs> เทเฮาแต่ยังคุยนำสิ้นสุดเนาะค่ะก็เฮ็ดไป ถือว่าเป็นบทเรียนเป็นสิ่งที่สอนเป็นสิ่งใหม่ๆ ว่าน่ะ สะเทือนสะเทือน ประมาณว่า บางเทื่อมันก็บ่มีค่าสำหรับคนที่มองบ่เห็นเนาะค่ะ ยายก็เข้าใจจุดนี้อยู่ ก็ ที่แวะมาให้กำลังใจยายเนาะ มื้อนี้ยายรู้สึกว่า ยายเศร้าแหน่เล็กแต่ว่าเลี้ยวสตรีมบ่ผ่าน ขอบคุณมากๆนะคะ ประมาณ มื้อวันพุธพฤหัส ค่ะค่ะนับสองขอให้โชคดีเด้อค่ะเด้อ เห็นว่า <laughs> เป็นไปบ่ได้ที่คนยังฮักกันสิหนีจากกันเนาะค่ะยายเนาะเขาหมดฮักเขาแล้วเนาะประมาณนั้น มากนะคะที่แวะมาเป็นยังไงคะสบายดีไหม กำลังเงียบเหงา <laughs> แถวที่ได้สี่นั่นได้แถวหนึ่งแถวที่ได้สามนั่นได้แถวครึ่ง ก็เป็นประมาณนั้นล่ะค่ะมันก็เลยตั้งแต่ยายเห็นมายายบ่ทันได้เทไผก่อนเลย <laughs> มีแต่ยายถือเท <laughs> ฮู้ตัว เป็นความจั่งใดล่ะ เขาคือ เป็นคำถามว่าเป็นหยังเขาคือบ่คือเฮาจั่งซี้นะ <laughs> หรือว่าจั่งใดยายก็บ่รู้คือกัน แต่ว่ายายผ่านโบนัสค่ะ ประมาณใดเนาะค่ะ ก็สิว่าจั่งใดเนาะ คนเฮาก็ได้ ส่วนน้อง เอามาคุยเป็นเพื่อน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆ เนาะ กำลังสูเรื่องอัน <laughs> เรื่องค่ะ มีแต่ลับมีดเนาะค่ะ เพราะว่าบ่มีอัน สู้ๆ นะคะน้องเนาะ สู้ๆ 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 ทุกสู้ทุกคน ขอให้ผ่านเร็วๆ เด้อค่ะ ยายกับยายน้อง มีแนวเฮ็ดเนาะค่ะ อยู่ซื่อๆ มื้อใดเมื่อยยายก็บ่ไปจั่งซั้นเนาะ ก็เฮ็ดไปดูแลกันไปจั่งซั้นเนาะ เฮ็ดไปถ้าลูกค่ะ มากนะคะ ที่แวะมา เป็นยังไงคะ สบายดีไหม กำลังเงียบเหงา จ้า บันทึกไว้ดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ยายน้อง บ๊ายบายจ้า ค่ะ ไม่มีพวกเหมือนกันค่ะ ยายน้อง ขอเป็นพวกกับยายน้องนี่ล่ะ ผ่านบ่ผ่านก็อยู่นำกัน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจยายเนาะ มื้อนี้ยายรู้สึกว่ายายเศร้าแหน่เล็ก บางเทื่อก็มีเศร้านิดๆ เนาะค่ะ เป็นความรู้สึก บางเทื่อมันก็บ่มีค่าสำหรับคนที่มองบ่เห็นเนาะค่ะ ยายก็เข้าใจจุดนี้อยู่ ก็ค่ะ มีแต่ลับมีดเนาะค่ะ เพราะว่าบ่มีอัน เขาถิ่มยายเบิด เหลือแต่ยายน้องนี่แหล้ววะ อ๋อ ได้หนึ่งมีด ขายไปเมื่อกี้นี่ราคาเท่าใดค่ะ คนบ้านใต้ ตอนนี้อยู่บ้านยาย 35 บาท 95 สตางค์ <laughs> ค่ะ สายบู๊ แม่นค่ะ สายบู๊ ลุยอย่างเดียว แล้วเนาะค่ะ สำหรับอันคนซื่อยายไลบ่มีการถิ่มไผก่อนดอกค่ะ นอกจากสิถูกถิ่ม ทำงานเหรือคะวันนี้ ทำงานบ่คะ คนเข้ามาหายายนี่ มาฮอดก็สิกดติดตามปั๊บ พอยายกลับไป แบบว่ารู้ตัวว่าถืกเทแล้วก็เลยเป็นความ ทำไม <laughs> ทำไม โชคดี โชคดี ดูแลสุขภาพค่ะ ยายน้องขอบคุณมากเช่นกันนะคะ ยายน้องก็ดูแลสุขภาพด้วย อยู่จริงใจแบบว่า ถ้าทุกคนต้องการแค่ยอดวิวก็บ่น่าสิมาตามจั่งซี้แหมค่ะ ก็คือว่าก็มาเป็นร้อย <laughs> ยายจนว่าแบบ แต่ว่ายายก็ยังมีอันคนมากนะคะ ที่แวะมา เป็นยังไงคะ สบายดีไหม กำลังเงียบเหงาอยู่ค่ะ มีแต่รับมีดเนาะค่ะ เพราะว่าบ่มีอัน มีหลายคนเทยาย ก็เลยเป็นน้อยค่ะ มื้อนี้ เขาอาจสิบ่ชอบขี้หน้าเฮาก็ได้เนาะ เฮาบ่รู้คือกัน <laughs> สองมีดกับมื้อเช้านี้ <laughs> แปลงเทิงได้มีดหนึ่งกับครึ่ง <laughs> แปลงใต้นี่ เป็นผู้จั่งซี้ <laughs> เนาะค่ะ ประมาณมื้อวันพุธพฤหัส ค่ะ ค่ะ นับสอง ขอให้โชคดีเด้อค่ะเด้อ ที่ผ่านมาเฮาแฮ่งยากกว่านี้เฮายังมาได้เนาะค่ะ <laughs> ต่อไปนี้มัน มีแต่ชิวๆเนาะค่ะยายเนาะ จริงใจแบบว่า ถ้าคุณต้องการแค่ยอดวิวก็บ่น่าสิมาตามจั่งซี้แหมค่ะก็คือว่า